ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
ติ๋ง
โอ้โหชิบหาย ของของไอ้ต้องอ่ะจะจังไรมาเราสองคนโอ้โห
มีสไลด์เดินหน้าด้วย
มีแหลมด้วย
เออดีเหมือนกันนะ
เอาละดูลิเกดีๆมาเยอะแล้วดูลิเกปัญญาอ่อนใช่ไหมวันนี้
มันดียังไงพี่ต้อง
มันเพลินดีเพลินดีครับ
ไปเอามา
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
ไปบอก
ได้โปรดพระราชานาตยามาขอเข้าเฝ้า
ทำไม ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
มีสลอด้วย
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
เอาปาก
ไปบอกกับนาฏยา ไปบอกกับนาฏยาว่าพระราชามาให้ขึ้นเฝ้า
ติ๋งแหน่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 ได้โปรดนาตยาพระราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
ทำไมหรอ ไปบอกกับพระราชาว่านาตยาจะขอขึ้นเข้า
ได้โปรดพระราชานาตยาจะขอเข้าเฝ้า
ไปบอกกับนาฏยาพระราชามาให้ขึ้นเฝ้า
ได้โปรดนาตยาพระราชากำลังชักว่าว ให้ไปกระเด้า
อะไรแน่เนี่ย
ให้ไปขึ้นเฝ้า
เออแค่นั้นแหละจบแหมให้ไปสักอะไรก็ไม่รู้
ตีไว ร้องไม่ทัน โอ้โหอี โอ้โห
อุ้ย
อีโช
ไอ้ถุงน่องเกี่ยวอีกแล้วอ่ะ
อีโช
เกี่ยวอีกแล้วอ่ะ
ไป ยิบหอย นั่งเทียนเลยไง
พี่ แกพูดพูดหมายความว่าไงเนี่ย
และต้องไม่ใช่เทียนธรรมดาด้วย
ทำไม
เทียนพรรษาด้วย ลุกโอ้พงาดมาก ไอ้ต้องมึงไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอก
หนูไม่เชื่อเลยนะพี่น้อง
เราก็คิดว่าคำชมที่หมายความเช่นไรเนี่ย
พัง